ครับผมก็ร้าน Us&Them นะครับก็ ในชื่อ Us&Them เนี่ยคือมีที่มาจากที่พวกผมชอบเพลง Pink Floyd กันนะฮะแล้วก็ ในคอนเซปต์เนี่ยคือเหมือนว่าคล้ายๆว่าเราต้องการทำอารมณ์คล้ายๆเป็น Family ครับแล้วก็คนส่วนหนึ่งที่มีสไตล์แบบเราอะครับก็เข้ามาหาเราประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ คอนเซปต์ของร้านรวมๆนะก็จะเป็น Street Old School นะครับผม ก็หลักๆของเราเนี่ยคือเราจะชอบในความที่เป็นแบบ เก่าและยุคเก่าแล้วพวกแฟชั่นเก่าๆ พวก Hot Rod พวกสมัย Rockabilly ด้วยนะแต่จะไม่แบบเน้นชัดเจนไปเลยนะครับ แล้วก็มา mix กับ แฟชั่นปัจจุบันนะครับ